ได้ข้อมูลที่เป็น paper แบบนี้ แล้วจะออกแบบยังไงให้เสร็จภายใน 5 นาทีแล้วได้ดีไซน์แบบนี้ แค่มีแอป Canva ในมือถือนะคะ ชีวิตการออกแบบกราฟิกเนี่ยก็ง่ายมากขึ้นเลยค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะ โหลดไว้ในมือถือนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต iPad นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ บนโลกใบนี้ก็สามารถแก้งานได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ หรือถ้าไม่ว่างนะคะ ก็ส่งลิงก์ให้เพื่อนแก้ไขได้ค่ะ ถ้าอยากรู้เทคนิคการออกแบบแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ
โอเลือกเป็นงาน Instagram นะคะ ค้นหาเทมเพลตนะคะ ใช้ keyword webinar ยกตัวอย่างนะคะ เป็นอันนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เปลี่ยนข้อความทั้งหมดเลย โอเลือกชื่อบริษัทไว้ด้านบนสุดค่ะ เน้นตัวใหญ่นะคะ ที่ขอเรียนเชิญ แล้วก็ปรับขนาดตัวหนังสือนะคะ เลือกฟอนต์นะคะที่ดูเป็นทางการหน่อย หรือจะใช้เปลี่ยนทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะทำสำเนาข้อมูลด้านบนนะคะ ลงมาเป็นอีกบรรทัดหนึ่งเลยค่ะ อันนี้โอจะพิมพ์เป็นชื่อเรื่องนะคะ รายละเอียดมันยาว แล้วก็ปรับขนาดให้เล็กลงอีกค่ะ ข้อความไหนนะคะที่ไม่เอาเราก็ลบทิ้งไปเลยเนาะ ใส่ข้อมูลนะคะที่เป็นวันเวลาสถานที่เข้าไปเลย ตรงนี้นะคะโอจะไม่เปลี่ยนไอคอนนะคะ เพื่อความรวดเร็ว ส่วนตรงแถบสีตรงนี้นะคะ โอใส่ข้อมูลที่ต้องการนะคะ เน้นจุดขาย ถ้าไม่มีก็อาจจะใส่ข้อมูลการติดต่อไปเลยค่ะ แล้วอัปโหลดภาพนะคะ ลากมาวางในวงกลม อันนี้นะคะจะเป็นสถานที่อบรมเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ปรับแต่งข้อความใส่สีนะคะ ให้มันเด่นๆ วันที่เวลาสถานที่ค่ะ อันนี้จะไม่เน้นสีเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวดูจะไม่เป็นระเบียบเนาะ ปรับตำแหน่งให้ตรงกัน เว้นช่องว่างระหว่างบรรทัดให้อ่านง่ายนะคะ แล้วก็ใส่ element นะคะ ที่เป็นดาวตรงนี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ จากข้อมูลตัวหนังสือแบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาพที่ดูพรีเมียมขึ้นเลย แล้วก็ดูเป็นทางการขึ้นด้วย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ